ว้าวว้าวว้าวดาบพิฆาตอสูรแบบใหม่ก็มาแล้วจ้า แบบไส้กรอกก็มีจ้า นี่ค่ะ น่ารักแบบนี้เด็กๆทุกคนต้องขยันกินข้าวกันแน่ๆเลย ทุกคนดูสิ แต่ละลายมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆกันเลยนะจ๊ะ
だって消せない夢も止まらない今も誰かのために強
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนวันนี้แม่ก็จะพามารีวิวนี่ค่ะสินค้าของดาบพิฆาตอสูรนะทุกคน
くなれる。
และอันนี้เป็นเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า มัน Amazing มากๆ มันน่าตกใจมากๆทุกคน ดาบพิฆาตอสูรนะ ทำไส้กรอกออกมาด้วยจ้า อันนี้คือวินน่านะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะคะ ว่าไส้กรอกของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองแกะตามกันเลย แกะ แกะไม่ได้ค่ะทุกคน แกะไม่ได้ค่ะ หากรรไกรมาตัดง่ายกว่าคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนมันน่าตกใจมากเลยนะ มีแบบมีวินน่า วินน่าก็แปลว่าไส้กรอกนะทุกคน มีไส้กรอกของดาบพิฆาตอสูรด้วยจ้า เรามาดูกันว่าทั้งหมด มันจะเป็นประมาณไหน เฮ้ยทุกคนมันเป็นลายการ์ตูน ไม้หนึ่งก็จะมีตัวละครสามตัวสี่ตัวแล้วแต่นะคะทุกคน แล้วแต่ความยาวของไส้กรอกทุกคนดู เฮ้ยเขาเข้าใจทำมากเลยแล้วแบบมันเหมาะมากสำหรับเด็กที่เด็กบางคนที่แบบอายุน้อยๆที่ไม่ค่อยกินข้าวนะทุกคน แล้วพอเขาเห็นการ์ตูนที่เขาชื่นชอบอ่ะ เฮ้ยแล้วมันทำให้เด็กอยากกินข้าวอ่ะ มันแบบโคตรไอเดียมากเลยคนญี่ปุ่นนี่แบบว่า เออ ดูเรามาดูกันแต่ละไม้นะทุกคนว่าจะมี ตัวการ์ตูนอะไรบ้าง ชอบที่สุดนะแม่ก็คือชอบกิวยูชอบเนสโกะ แต่ก็ชอบทุกตัวแหละ นี่ค่ะเซนอิสึก็มีทันจิโร่ก็มา โอ้โหทุกคน แต่ก็จะมีความเสียบไม้สลับกันไปกันมาอยู่นะคะทุกคน แต่ก็โดยรวมแล้วมันโอเคมากห่อหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สอง สามร้อยเยนก็เก้าสิบกว่าบาททุกคน ได้ทั้งหมดหกไม้ก็ตกไม้ละสิบกว่าบาทก็เออสำหรับอยู่ญี่ปุ่นมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ มันก็ไม่แพงนะทุกคนก็โอเคอะ นี่ค่ะไม้นี้มีมีครบเลย
連れて
มีเคียวจูโร่ กิวยูเนซึโกะนะทุกคน